สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้ผมจะมาสปอยเรื่อง The Call of the Wild เสียงเพรียกจากพงไพร เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อสุนัขของผู้พิพากษาถูกขโมยมาเพื่อใช้แรงงาน แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังปรับตัวได้จนได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงทำให้มันเริ่มค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง และเส้นทางของมันจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง เจ้านายแต่ละคนจะดีกับมันมากแค่ไหน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ บริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอ พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา เพียงบอกว่ามาจากช่อง JT Movie รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอททูบสามหกศูนย์ เมื่ออดีตการผู้ที่ไปสำรวจขั้วโลกเหนือค้นพบกับทองคำจนกระทั่งข่าวลือกระจายออกไป คนอีกนับพันก็ออกเดินทางไปแสวงโชค พวกเขาต้องใช้สุนัขตัวใหญ่ร่างกายแข็งแรงเพื่อใช้ลากเลื่อน และนี่ก็คือบัค บัคไม่ใช่สุนัขบ้านธรรมดาหรือสุนัขจรจัด นายของมันเป็นถึงผู้พิพากษาในเขตซานตาคารา ซึ่งในวันนี้บัคก็ออกมาจ่ายตลาดกับสาวใช้ แต่บัคก็สนจนสาวใช้ต้องวิ่งไล่ตาม ซึ่งในขณะที่เธอเรียกชื่อมันอยู่นั้น ชายคนนี้ก็จดจำชื่อของบัคไว้ เนื่องจากหน่วยก้านดี หากนำไปขายเพื่อใช้ลากเลื่อนคงได้ราคา เมื่อบัคมาถึงบ้านก็ได้สนเช่นเคย ปลุกทั้งเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ จากนั้นก็ไปที่ห้องครัวเพราะได้กลิ่นอาหาร ทว่าพ่อครัวแม่ครัวเหล่านี้ก็รู้ทันจึงเก็บไว้ก่อน ทำให้ผู้พิพากษามิลเลอร์ต้องนำมันออกมานอกบ้าน เมื่อบัคเห็นกระต่ายก็วิ่งไล่ตามอย่างสนุกสนาน แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังพลาดจับไม่ได้อยู่ดี ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผู้พิพากษา และที่พ่อครัวแม่ครัวเยอะแปลกหูแปลกตาก็เพราะว่าวันนี้จะฉลองอาหารมื้อใหญ่กัน ทว่าในช่วงที่จะถ่ายรูปนั้น บักก็คาบน่องไก่มาร่วมแจมด้วย ซึ่งมันก็ได้ทำลายอาหารมื้อนี้ไปแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุทำให้มิลเลอร์โกรธจัดมาก จึงให้มันนอนนอกบ้านเพื่อชดใช้ความผิดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โดยที่มิลเลอร์ไม่รู้เลยว่าชายคนที่อยู่ตลาดได้แอบมาหาบัคพร้อมกับอาหารล่อ บัคหลงกลจนถูกพวกมันจับตัวไป จนกระทั่งบัคถูกขายให้กับผู้ที่รับซื้อมาแห่งหนึ่ง เมื่อถูกปล่อยออกมาบัคก็คิดที่จะสู้เพื่อหนีออกไป แต่ชายคนนี้ก็ใช้กระบองฟาดไปที่บัคพร้อมบอกว่าที่นี่ไม่ใช่แดนใต้อีกแล้ว ซึ่งบัคก็รู้ดีว่าไม่อาจต่อกรกับผู้ที่ถือกระบองได้ มันรู้ตัวเองดีว่ายังไงก็พ่ายแพ้ แต่มันก็ไม่ยอมจำนน มันจึงใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเท่าที่มีทำให้สายจูงหลุดออกได้ แต่ทว่าพอออกมาข้างนอกก็ไร้ซึ่งทางออก เนื่องจากว่าอยู่บนเรือที่กำลังจะแล่นเข้าสู่สแคกเวย์阿拉สกา มันเป็นเส้นทางผ่านของนักแสวงทองทั้งหลาย บักกำลังจะถูกส่งไปขายต่ออีกครั้ง ซึ่งในขณะที่ถูกจูงผ่านน้ำแข็งบักก็สะดุ้งเท้า มันไม่คุ้นชินกับสถานที่แห่งนี้เลย แต่พอปรับตัวได้บักก็เล่นกับหิมะอย่างสนุกสนาน และในที่สุดแล้วสายจูงก็หลุด บักก็เลยหนีออกมา และหลังจากที่วิ่งหนีออกมาได้ไม่นาน บักก็ทำให้คนเดินชนกัน ทำให้มันได้พบกับชายแก่ที่มีชื่อว่าจอห์นเป็นครั้งแรก เขามาที่นี่ไม่ได้ตั้งใจมาหาทอง แค่มาค้นหาสถานที่สงบก็เท่านั้น จอห์นเลยบ่นให้บักชุดใหญ่ที่ไม่ระวังก่อนที่จะจากไป ทว่าบักก็เหลือไปเห็นเมาส์ออร์แกนเครื่องดนตรีสุดไพเราะของเขาที่มันหล่นที่พื้น ด้วยความฉลาดแสนรู้มันจึงคาบมาคืนเจ้าของ ทำให้จอห์นประทับใจในตัวบักมาก แต่หลังจากนั้นไม่นานคนที่จะเอาบักมาขายต่อก็หาบักเจอ แล้วได้จับมันไป ทำให้จอห์นได้รู้จักชื่อของบักจริงๆ แล้วเขาจะขอจดจำชื่อนี้เอาไว้ บักได้ถูกขังกับเพื่อนๆเพื่อรอขายอีกครั้ง แต่เพียงเวลาไม่ถึงวันบักก็ขายได้ เนื่องจากเพอโรเจ้าหน้าที่ส่งจดหมาย มาซื้อหมาสองตัวเพื่อใช้ลากเลื่อน แต่เมื่อเห็นบักตัวใหญ่กำยำจึงเอามันมาแค่ตัวเดียว นั่นก็ทำให้เขาโดนเพื่อนร่วมงานอย่างฟรองซูนั้นบ่นเพราะต้องใช้สองตัว ซึ่งเธอก็ไม่พอใจเขา แต่ถึงยังไงก็ต้องยอมอยู่ดี จากนั้นบักก็ถูกนำมาให้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆ โดยมีสปิทเป็นจ่าฝูง ซึ่งสุนัขกลุ่มนี้ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีในการใช้ลากเลื่อน แน่นอนว่าเมื่อเริ่มงานแรกบักนั้นปรับตัวยังไม่ได้ มันยึกยักกับจังหวะของฝูง ซึ่งมันก็แตกต่างจากสปิทมาก เพอโรบอกให้เลี้ยวซ้ายมันก็เลี้ยว บอกให้เลี้ยวขวามันก็ไป แต่ทว่าก็ไปได้ไม่ไกลนัก บักได้เหลือไปเห็นกระต่ายมันก็เลยเขว ทำให้ขบวนนั้นเลื่อนไถลลงมาที่เบื้องล่าง เพอโรก็เลยเข้ามาคุยกับมัน ฟรองซูเลยบ่นให้เขาว่ามันเป็นหมามันไม่เข้าใจหรอก ทว่าเพอโรก็ยืนยันว่ามันต้องเข้าใจ จึงพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเพื่อกล่อมให้มันลองดูอีกครั้ง ทำให้บักเชื่อใจนายใหม่พวกนี้ ก็เลยลองดูอีกสักครั้ง ซึ่งมันก็ทำได้สำเร็จ มันทำงานกับเพื่อนๆได้ ถึงจะช้าแต่ก็ไม่เป็นไร มันก็แค่งานแรก บักทรุดลงทันทีหลังจากที่ได้พัก มันหมดแรง และในคืนนี้บักก็เหน็บหนาวเป็นอย่างมาก มันยังไม่คุ้นชินกับหิมะเลย มันก็เลยเข้าไปนอนในเต็นท์ มันดันฟรองซูออก เธอที่รู้สึกตัวก็เลยไล่มันออกมาทันที จากนั้นบักก็เหลือไปเห็นภาพหลอนหมาป่าผู้น่าเกรงขาม ซึ่งมันก็คือบรรพบุรุษของมันนั่นเอง บักจึงเห่าด้วยเสียงดังจนเพื่อนๆตื่น แต่พอจากนั้นไม่นานภาพหลอนก็ได้หายไป บักก็เลยจำเป็นต้องนอนในหลุมเหมือนเพื่อนๆ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็มาถึงสถานีตำรวจ จึงได้ส่งจดหมายฉบับแรก ต่อจากนั้นก็มาส่งยังเรือที่จอดอยู่ท่ามกลางหิมะน้ำแข็ง เอาเป็นว่าเสร็จภารกิจในวันนี้ เมื่อที่ลับฟ้าบักและเพื่อนๆก็ได้รับรางวัลเป็นอาหาร แต่ทว่าเจ้าสปิดนั้นก็แย่งอาหารลูกทีม ด้วยความไม่เห็นแก่ตัวของบักก็เลยมอบอาหารของตัวเองให้กับเจ้าตัวนั้น โดยที่ตัวเองยังไม่กินอะไรเลย ทำให้เริ่มเป็นที่รักของเพื่อนๆ ในตอนเช้าตรู่พวกเขาก็ออกเดินทางอีกครั้ง ซึ่งในระหว่างที่แวะกินน้ำ สปิดนั้นก็ยังคงความเป็นจ่าฝูงไว้ มันขู่แต่ละตัวหากมันยังกินน้ำไม่อิ่มห้ามใครมากินเด็ดขาด บักจึงแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปรอกัน มันได้ใช้อุ้งเท้ากระทุ้งไปยังบริเวณน้ำแข็งที่บอบบางจนมันแตก และนั่นก็ทำให้เพื่อนๆได้กินน้ำอย่างอร็ดอร่อย แต่หารู้ไหมว่าตอนนี้สปิทเริ่มหมั่นไส้มันแล้ว หลังจากนั้นก็ได้ทำงานต่อไป รู้สึกเลยว่าการที่บักได้ทำงานเป็นหมาลากเลื่อนนี้ทำให้มันมั่นใจและมีความสนุกมาก ณ ตอนนี้บักเป็นส่วนหนึ่งของฝูงไปแล้ว ซึ่งพวกเขาก็เดินทางมาใกล้แสนไกล และก็กำลังจะผ่านทุ่งน้ำแข็งที่บอบบาง ฟรองซูเลยนำทางเพื่อเช็คดูว่าจุดไหนพอจะผ่านไปได้ แต่ทว่าเธอนั้นก็ดันพลาดพลัดตกลงไป เพโรและก็บักจึงรีบวิ่งมาเพื่อช่วยเธอแต่ก็ไม่ทัน เธอถูกแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราดพัดไปแล้ว บักจึงกระโดดลงไปเพื่อช่วยเธอ ซึ่งในตอนแรกก็กระแทกน้ำแข็งไม่แตกเลย แต่พอเห็นภาพหลอนของบรรพบุรุษ แรงของมันก็เพิ่มขึ้นมหาศาล ทำให้มันช่วยฟรองซูขึ้นมาได้ หากแต่ว่าตัวเองนั้นก็โดนน้ำพัดไปอย่างรวดเร็ว ฟรองซูก็เลยบอกให้เพโรรีบช่วยบัก เพโรมืดแปดด้านมากตอนนี้เขามองไม่เห็นบักเลย แถมยังทุบน้ำแข็งไม่แตกสักที แต่ในขณะนั้นก็มีไม้มายื่นให้เขา มันเป็นไม้ของฟรองซูที่ทำตกหล่นบ่อแรก ซึ่งก็เป็นบักที่ว่ายน้ำทวนกลับไปเอานั่นเอง เพโรภูมิใจในตัวบักมาก ไม่คิดว่าจะเก่งและฉลาดแสนรู้ขนาดนี้ ซึ่งมันก็ทำให้สปิทที่เห็นนั้นไม่พอใจเอามากๆ และในคืนนี้ฟรองซูก็แซวเขาว่าเขาร้องไห้ให้หมา เพโรเลยบอกว่าเปล่าทั้งๆที่ตัวเองน้ำตาไหลจริงๆ ก่อนที่จะหนีไปนอน ฟรองซูเลยเล่าให้บักฟังว่าหลายปีที่ส่งจดหมาย เพโรไม่เคยส่งตรงเวลาเลย แต่เขาก็ขับไปเรื่อยๆ หวังว่าสักวันจะทัน เขาเชื่อมั่น และฉันก็ไม่เคยเห็นเขาเชื่อมั่นในตัวใคร เท่าแกเลย ซึ่งฉันก็เหมือนกัน แล้วเธอก็ไปนอน ต่อจากนั้นบักก็ได้เห็นเจ้ากระต่ายน้อย บักจึงวิ่งไล่ตามไปจับมัน ซึ่งผองเพื่อนนั้นก็ตามมาด้วยเช่นกัน จนในที่สุดบักก็จับได้ แต่บักก็จิตใจดีแค่จับเล่นเท่านั้นไม่ทำอันตรายจึงปล่อยมันไป แต่ว่าสปิดนั้นก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ กัดเจ้ากระต่ายน้อยจนตายคาที่ สปิดไม่ทนต่อไปแล้ววันนี้อยากสั่งสอนบัก ซึ่งหมาทุกๆตัวก็ล้วนกลัวสปิดมากจึงถอยออกห่าง สปิดเลยเข้ามาทำร้ายบักโดยที่บักไม่คิดสู้เลย ทำให้ถูกโจมตีฝ่ายเดียวจนสลบไปในที่สุด สปิดจึงเข้ามาวางอำนาจกับเจ้าหมาทุกตัวต่ออีกครั้ง แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเห่าให้บักฟื้นขึ้นมาสู้ และพอบักฟื้นขึ้นมาก็ได้เห็นภาพหลอนอีกเช่นเคย จึงประกาศท้าชิงอำนาจ ซึ่งในครั้งนี้แน่นอนว่าบักชนะไปอย่างง่ายดาย สปิดเลยคิดจะลุกขึ้นมาสู้ หากแต่ว่าบักนั้นก็แสดงท่าทีว่าพอได้แล้ว ฉันไม่อยากทำร้ายนาย หลังจากนั้นสปิดก็เดินจากไปด้วยความพ่ายแพ้ ทำให้ในตอนเช้าไม่มีใครเจอสปิดเลย สปิดหนีไปแล้ว เพโรมิอาจรอต่อไปได้จึงคิดจะเดินทางต่อ โดยมีบักนั้นอาสาที่จะนำทางให้ แต่เพโรก็ยังไม่มั่นใจในตัวมัน จึงให้เจ้าซอเลตที่แก่กว่าบักห้าปีมาอยู่ข้างหน้าแทน แต่ถ้าว่าเจ้าซอเลตนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่มั่นใจ มันอยากให้บักมายืนตรงนี้มากกว่าซึ่งหมาแต่ละตัวก็ไม่มีตัวไหนขยับเลยฟรองซูเลยบอกว่าพวกมันอาจจะรู้บางอย่างที่นายไม่รู้เพอโรเลยดื้อด้านเถียงว่าไม่มีอะไรที่ฉันไม่รู้เขาโมโหมากนี่มันบ้าอะไรกันวะแต่คืนเป็นอย่างนี้ต่อไปคงส่งไม่ทันแน่เขาก็เลยยอมให้บัคมานำทีมถึงจะส่งช้ากว่าเดิมสักสองวันก็คงไม่เป็นไรแต่ฟรองซูไม่คิดเช่นนั้นเธอดูออกว่ามันต้องเร็วกว่าเดิมแน่ๆซึ่งแน่นอนว่ามันไปเร็วกว่าเดิมมากสุนัขทุกตัวมีพลังมากขึ้นหลังจากที่ได้จ่าฝูงใหม่ทำให้ทั้งสองคนนั้นรู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันทีแต่มันก็ยังมีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นมันมีน้ำแข็งถล่มลงมาเพอโรเลยบอกให้บักเลี้ยวซ้ายเพื่อหักออกแต่ว่าบักก็เห็นภาพหลอนที่บนปากถ้ำบักจึงฝืนคำสั่งนายพาหมาแต่ละตัวนั้นเลี้ยวเข้าไปในถ้ำซึ่งมันก็สามารถหลบน้ำแข็งได้พอดีพอดีแถมยังสามารถทะลุมาทางลัดได้อีกด้วยจนในที่สุดก็มาถึงที่หมายด้วยความเร็วสูงทำให้เพอโรนั้นดีใจมากที่ทันเวลาเป็นครั้งแรกต่อจากนั้นทุกๆคนก็แจกจ่ายจดหมายกันอย่างมีความสุขซึ่งในสมัยที่ไร้การติดต่อจากเทคโนโลยีการได้อ่านจดหมายจากใครสักคนหรือเขียนจดหมายหาใครสักคนที่อยู่แดนไกลมันคือสิ่งที่มีค่ามากเชกเช่นเดียวกันกับจอห์นที่พรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดของลูกชายเขาที่เสียไปจึงได้เขียนรำลึกถึงความเก่าความหลังแล้วก็ส่งไปให้อดีตภรรยาที่เพิ่งแยกทางกัน และที่บอกว่าเขามาที่นี่ไม่ได้ตั้งใจมาหาทองก็เพราะเหตุนี้นี่เองเขามาที่นี่เพื่อทำใจซึ่งเขาก็เขียนจนดึกดื่นทำให้ในตอนเช้าเขาตื่นสายจึงมาส่งไม่ทันพวกบักนั้นกำลังจะออกเดินทางแล้วแต่ทว่าบักก็เหลือบไปเห็นเขาวิ่งมาพร้อมกับจดหมายจึงหยุดให้จอห์นเลยขอร้องเพอโรเขาเรื่องรำลึกความเก่าความหลังในวันเกิดของลูกชายที่เสียไปขึ้นมาอ้างแต่ทว่าเพอโรนั้นก็ไม่รับง่ายๆมาไม่ทันเวลาเองเขาไม่ใจอ่อนเลยแม้แต่น้อยบักจึงแก้ปัญหามันได้คาบจดหมายจากมือของจอห์นมาให้กับฟรองซูพวกเขาก็เลยจำเป็นต้องรับเอาไว้จอห์นก็เลยขอบใจบักและบอกอีกว่าฉันจำแกได้ และในที่สุดเพอโรก็ได้ปิดจ็อบงานที่ สองพันสี่ร้อย ไมล์ภายใน แปดสิบ วันซึ่งมันก็เป็นสถิติที่ดีมากๆดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาซึ่งเขาก็คิดว่าบัคคงนอนยาวเพื่อพักผ่อนแต่หลังจากที่ส่งจดหมายให้กับเจ้าหน้าที่หญิงคนนี้เธอก็บอกว่ามีของเขาด้วยหนึ่งฉบับมันเป็นจดหมายทางการซะด้วยซึ่งมันก็เป็นข่าวไม่ดีนักเนื่องจากทางการนั้นบอกให้เขายุติเส้นทางไปรษณีย์ให้ขายสุนัขทิ้งแล้วก็กลับไปที่ทิเบตพวกเขาทั้งสองที่ต้องทำตามคำสั่งจึงจำเป็นต้องขายสุนัขเหล่านี้เพอโรเลยให้เหตุผลกับบัคว่าโลกมันเปลี่ยนไปต่อจากนี้พวกเขาจะใช้โทรเลขกันแล้วมันสะดวกและรวดเร็วกว่าก่อนที่เขาและฟรองซูจะร่ำลาพวกมันด้วยคราบน้ำตา ทำให้บัคนั้นเศร้าเป็นอย่างมากที่ต้องสูญเสียเจ้านายดีๆไปอีกครั้งแต่อยู่มาวันหนึ่งชายที่มีชื่อว่าฮาวก็มาที่นี่เพื่อซื้อหมาลากเลื่อนแน่นอนว่าได้พบกับฝูงของบัคซึ่งสมาชิกของฮาวนั้นก็มีชายคนที่มีชื่อว่าชาวและผู้หญิงที่คล้ายๆคุณหนูคนนี้แต่หนังก็ไม่ได้บอกว่าเธอชื่ออะไรและไม่ได้บอกอีกว่าพวกเขาทั้งสามคนมีความผูกพันกันยังไง บอกกันแต่ว่าทั้งสามคนนี้ก็คือนักแสวงทองทั่วๆไปแน่นอนว่าฮาวนั้นต้องการให้พวกบัคนั้นนำทางไปหาทองแต่ทว่าบัคและเพื่อนๆก็ดูเหมือนว่าจะลากเลื่อนนี้ไม่ไหวซะแล้วผู้หญิงเลยคิดว่าพวกมันป่วยเหรอฮาวเลยบอกว่าเปล่าพวกมันแค่ขี้เกียจจึงให้ชาวนั้นเอากระบองไปทุบตีเพื่อกระตุ้นซึ่งผู้หญิงนั้นก็พยายามห้ามรู้สึกได้เลยว่าเธอเป็นคนดีที่สุดในกลุ่มนี้เลยก็ว่าได้แต่ทว่าชาวมันก็ไม่ฟังมันกำลังจะทุบตีบัคต้องบอกก่อนเลยว่าโชคดีมากมายที่จอนนั้นมาขวางพอดีพอดีเขาเลยอธิบายว่าขาเลื่อนของรถมันโดนน้ำแข็งจับมันก็เลยเลื่อนไม่ไปเขาจึงนำไม้ยาวนั้นมางัดออกให้และมั่นใจว่าจากนี้จะลากไปได้แน่ซึ่งจอนก็อยากรู้ว่าทั้งสามจะไปที่ไหนแน่นอนว่าฮาวนั้นมันไม่ยอมบอกแต่จอนก็รู้ดีว่าต้องไปซื้อแผนที่จากสเก็ตเวย์มาแน่มันก็แค่นิทานหลอกเด็กที่บอกว่ามีกระท่อมร้างอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำแห่งทองแต่ถ้าหากจะไปจริงๆต้องรอถึงฤดูใบไม้ผลิจะดีกว่าตอนนี้พื้นน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วแต่ถ้าว่าฮาวมันก็ไม่ฟังอยู่ดีจึงออกเดินทางซึ่งในระหว่างทางพวกสุนัขก็ลำบากน่าดูเนื่องจากลากเลื่อนที่หนักอึ้งบวกกับทางลาดชันฮาวมันก็เลยเอาแส้มาเฆี่ยนตีเพื่อกระตุ้นทุกๆตัวทำให้สุนัขทั้งหลายต้องฝืนเรี่ยวแรงของตัวเองจึงเดินทางต่อไป ขณะเดียวกันจอนที่กำลังจะทานอาหารเขาก็ได้เห็นน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วเขาจึงอดห่วงบักไม่ได้ก็เลยออกตามไปดูส่วนบักณตอนนี้ก็เริ่มไม่ไหวแล้วทุกตัวล้วนหมอบลงฮาวมันก็เลยเอาปืนมาคิดจะยิงบักซึ่งผู้หญิงก็พยายามห้ามอย่างสุดความสามารถแต่มันก็ไม่ฟังอยู่ดี ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากมายในตอนที่มันจะยิงจอนก็มาถึงพอดีเขามาพร้อมกับปืนลูกซองจึงห้ามมันไว้ได้ฮาวมันไม่คิดเลยว่าจอนหวังดีมันคิดกระแต่ว่าเขาหวังจะครอบครองทองเพียงคนเดียวจึงตามมันมามันก็เลยเอาปืนมาขู่อีกครั้งและบอกให้เขาเอามือออกไปจากบักซึ่งชาวและก็ผู้หญิงตอนนี้ก็เริ่มเชื่อจอนแล้วจึงเตือนสติฮาวแน่นอนว่าฮาวมันไม่ยอมฟังอยู่ดีมันเลยให้สุนัขลากเลื่อนเดินทางต่อไปโดยที่มันปล่อยให้บักอยู่กับจอนเพื่อจะได้ไม่ตามไปกวนใจ หลังจากความเหนื่อยล้าในครานั้นบักก็สลบไปถึงสองวันบนเตียงของจอนฟื้นขึ้นมาอีกทีบักก็คิดถึงเพื่อนๆมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาได้ที่ไหนซึ่งจอนก็ไม่ได้ห้ามอยากอยู่ก็อยู่อยากไปก็ไปเลือกเอาเลยจากนั้นเขาก็เข้าไปในบาร์เพราะต้องการเมาหากแต่ว่าฮาวมันก็โผล่มาชกหน้าเขามาหนีไปหมดลากของมีค่าหนีไปด้วยมันก็เลยโมโห และมันก็ยังคิดว่าเขาไม่อยากให้มันเจอทองแต่บักที่แอบตามมาก็กระโจนใส่มันปกป้องเจ้านายคนใหม่แบบไม่คิดกลัวผู้คนก็เลยพยายามห้ามเจ้าของบาร์เลยเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและหลังจากที่รู้ว่าฮาวมันมีปืนจึงให้ทุกคนไล่มันออกไป เมื่อจอนพาบักกลับบ้านบักก็จ้องไปที่แก้วเหล้าของจอนจากนั้นก็จ้องไปที่รูปลูกชายดูเหมือนว่าบักมันจะฉลาดเกินมามันรับรู้ได้ก็เลยทำให้แก้วเหล้าของจอนนั้นหกแถมยังคาบขวดของเขาหนีอีกต่างหากไม่อยากให้ดื่มมันดูเหมือนคนที่สิ้นหวังบักได้นั่งทับขวดจอนก็พยายามจะแย่งคืนมาแต่ก็สู้แรงบักไม่ได้ก็เลยต้องยอมแล้วก็เล่าเรื่องของลูกชายให้บักฟัง พอเช้าวันรุ่งขึ้น จอห์นก็ได้เปิดแผนที่ที่ลูกชายของเขามักเปิดดู ซึ่งลูกชายของเขาก็เป็นคนชอบศึกษาแผนที่ ชอบติดตามข่าวสารเรื่องการผจญภัย แต่ก็ไม่ได้ต้องการหาทองคำเหมือนกับพ่อของตัวเอง ต้องการแค่ผจญภัย ซึ่งเขาก็มักจะฝันประหลาดประหลาด ฝันเห็นแดนพงไพร แล้วก็จดจำเส้นทางในความฝันนั้น มาขีดเขียนให้พ่อดู ซึ่งมันก็เป็นเส้นทางที่ออกนอกแผนที่ จอห์นก็เลยอยากสานฝันให้ลูกชาย เขาเลยชวนเจ้าบักไปด้วยกันจากนั้นพวกเขาก็ใช้เรือแคนูในการโดยสารไปทางน้ำเพื่อไม่ให้เหนื่อย ต้องบอกเลยว่าเส้นทางที่จะไปนั้นมันสวยงามตระการตาเป็นอย่างมาก เมื่อพบค่ำก็พากันเข้านอนในเต็นท์ ต่อจากนั้นก็เดินทางต่ออีก ค่ำแล้วก็นอนอีกครั้ง ในวันต่อมาพอเขาได้เจออุปสรรคจนได้ นั่นก็คือน้ำตก แต่ก็ยังทรงตัวเรือไว้ได้ และบักนั้นก็ยังชอบอีกต่างหาก แต่ว่าอุปสรรคของจริงก็มาถึง เรือมันรั่วจนได้คงต้องเดินเท้าแล้ว ทางด้านห่าวมันก็ยังเครียดแค้นจอนแล้วก็บักจึงตามมาที่บ้านเพื่อทำร้าย แน่นอนว่ามันไม่เจอ เจอแต่เส้นทางปริศนานอกแผนที่ มันก็เลยเอาแผนที่ที่ตัวเองซื้อมามาเทียบดู ปรากฏว่ามันไปที่ที่เดียวกันจึงคิดจะตามไป ส่วนทางคู่ซีตอนนี้จอนก็เริ่มไม่รู้เส้นทางแล้วว่าจะไปทางไหน จึงให้บักนำไปเลย จนในที่สุดนั้นก็เจอของดีจนได้ เจอกระท่อมหนึ่งหลังที่อยู่ใกล้ๆกับลำธาร แสดงว่าเรื่องที่ลูกเขาเพ้อฝันมันมีจริง ซึ่งกระท่อมนี้พวกนักขุดทองก็ได้สร้างเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนนั่นเอง ทำให้จอนได้เจอของดีเข้า เขาได้เจอเหล้าหนึ่งขวดที่หมักไว้นานแสนนาน บักก็เลยแสดงท่าทีไม่พอใจ จอนก็เลยต้องเก็บไว้เพื่อรอกินตอนที่บักเผลอจากนั้นทั้งสองก็บูรณะที่นี่ขึ้นมาใหม่เพื่อใช้นอนในค่ำคืนนี้ ในตอนเช้าจอนก็ได้อาบน้ำที่ลำธารซึ่งเขาก็เหลือบไปเห็นทองคำแท้ๆบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเชื่อแล้วว่ามันมีจริง แม้ว่าตอนแรกไม่ได้คิดจะออกตามหา แต่เมื่อเจอแล้วก็ต้องกอบโกยไว้บ้างไม่เสียหายอะไร จึงพากันหาต่อกับเจ้าบัก และไม่นานนักบักก็ได้เห็นอะไรขาวๆวิ่งผ่านไป จอนเลยอนุญาตให้บักไปดูได้แต่อย่ากลับตอนมืดก็พอบักที่ตามมาก็ได้พบกับเจ้าหมีตัวใหญ่ยักษ์ขวางทางเอาไว้ บักไม่กล้าต่อกรกับมันจึงเปลี่ยนเส้นทาง และในที่สุดแล้วก็ได้เจอกับเจ้าขาว ซึ่งก็คือหมาป่าเพศเมีย บักรู้สึกว่าจะตกหลุมรักเขาให้แล้ว แต่ถ้าว่าน้องขาวก็เล่นตัว น้องขาวหนีไป และพอเทียบรอยเท้าดูบักก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะมันคล้ายกันซะเหลือเกิน และพอมืดค่ำบักก็กลับมานอนที่บ้านตามคำสั่งนาย แต่ก่อนฟ้าสางบักก็แอบหนีไปก่อน ซึ่งมันก็ได้มาเฝ้ามองฝูงหมาป่าที่กำลังจะล่าหมูป่าอยู่ แต่ทว่าจ่าฝูงนั้นก็ดันพลาดพลัดตกลงไปในลำธารที่ไหลเชี่ยวกราก แต่ก็ยังโชคดีที่ไหลมาติดกับตอไม้พอดี ก่อนที่จะถึงน้ำตก ฝูงหมาป่าที่ตามมาก็ได้แต่เฝ้ามอง ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย จนในที่สุดบักก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยด้วยความกล้าหาญ ซึ่งในตอนแรกก็กัดกิ่งไม้แห้งๆนี้ แต่มันก็ผุพัง บักก็เลยใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดเท่าที่มีลากมันขึ้นมา จนในที่สุดก็สามารถช่วยจ่าฝูงไว้ได้ นั่นก็ทำให้ทุกๆตัวยอมรับบักแล้วในตอนนี้ บักได้ลองล่าสัตว์แบบจริงๆจังๆที่ไร้ความปราณีจนมันนั้นสามารถนำทั้งนกแล้วก็ปลามาให้กับจอห์นทำอาหารได้และในคืนหนึ่งจอห์นนั้นก็ได้เอาเหล้าขวดนี้ออกมากินจนได้ซึ่งในตอนนี้เขาก็เริ่มเมาจึงบ่นให้บักขณะที่มันเพิ่งกลับมาเนื่องจากว่ากลับดึกทุกวันทุกวันและที่เขาบ่นก็เพราะเขาเป็นห่วงมันนั่นเองและหนังก็เฉลยความจริงออกมาว่าลูกชายของเขาตายก็เพราะว่าไข้ป่าบริเวณแถบนี้บักที่รับรู้ได้ก็เลยแสดงท่าทีว่าไม่ต้องกินให้แย่กว่าเดิมก็ได้ทำให้จอห์นนั้นต้องยอมบักอีกครั้งหนึ่ง ในตอนเช้าความโลภของคนก็หนีไม่พ้นง่ายๆจอห์นที่เห็นทองเยอะขนาดนี้เลยบอกบักว่าจะซื้อบริษัทรถไฟเลยละแต่หลังจากนั้นไม่นานน้องขาวก็ตามมาหาบักเพราะคิดถึงจอห์นที่เพิ่งเห็นน้องขาวจากจากครั้งแรกก็ทึ่งมากจากนั้นจอห์นก็ปล่อยบักไปกับน้องขาวเพราะเห็นบักต้องการจะไปเขาก็เลยได้รู้ความจริงว่าตอนนี้บักเป็นสมาชิกของฝูงแล้วเขาจึงมองเห็นว่าบักค้นพบตัวเองแล้วกับเผ่าพันธุ์เดียวกันบักตามหาบ้านเจอแล้วจริงๆแล้วตัวเขาล่ะจากบ้านมาไกลแค่ไหนซึ่งเขาก็คิดทบทวนอยู่สักพักจึงสรุปได้ว่ากลับบ้านดีกว่าแค่นี้ก็คุ้มในการใช้ชีวิตแล้วก่อนที่จะตัดสินใจทิ้งทองจำนวนหนึ่งกลับคืนสู่ธรรมชาติซึ่งเขาจะเอาไปแค่พอใช้เท่านั้นจากนั้นก็ได้บอกลาบักว่าจะไปในตอนเช้ามาลากันด้วยล่ะแกเป็นหมาที่ดีมาก ทว่าในกลางดึกก็มีคนบุกเข้ามาทำร้ายจอห์นซึ่งแน่นอนว่าเป็นฮาวที่ตามมาทั้งสองสู้กันได้สักพักจอห์นก็พลาดโดนยิงจนได้ด้วยความโลภเข้าครอบงำจนลืมหูลืมตาฮาวมันก็ถามหาทองทันทีมันอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนจอห์นที่กลัวตายก็จึงให้มันไปส่วนของเขาและบอกว่ามันมีอยู่ทุกที่เอาไปให้หมดเลยมีแล้วจะได้อะไรมันไม่ทำให้คนตายฟื้นขึ้นมาหรอกและในขณะที่ฮาวมันจะยิงจอห์นบักที่ได้ยินเสียงปืนก่อนหน้าก็มาถึงบักจึงกระโจนใส่มันแล้วก็คาบเอาปืนออกไปจากมือมันจึงคิดจะใช้กระบองกับบักอีกครั้งแต่ในครั้งนี้บักขอสู้ตายบักได้คาบเอาไว้แล้วก็ผลักมันเข้าไปในบ้านที่ถูกไฟไหม้ให้ไฟครอกมันตาย ต่อจากนั้นก็รีบมาหาจอห์นที่ณตอนนี้แทบจะไม่ไหวบักจึงเข้าไปคาบลูกลูกชายมาให้จอห์นได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จอห์นจะจากไปอย่างสงบ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปบักกับน้องขาวก็มีทายาทตัวน้อยๆณตอนนี้บักเป็นจ่าฝูงเต็มตัวบักจึงมาท้าเจ้าหมีสู้กันดีกว่าเพื่อชิงว่าใครคือราชาของที่นี่แต่ทว่าเจ้าหมีก็กลัวจนหัวหดนี่ถ้าหากเป็นเรื่องจริงบักก็คงไม่รอดจากนั้นฝูงหมาป่าก็อยู่อย่างไม่เกรงกลัวผู้ใดในแถบนี้ ซึ่งในช่วงฤดูร้อนที่ฝูงจะลงมาตามหุบเขาบักก็จะมาที่กระท่อมและจะคิดถึงมือที่อ่อนโยนของเจ้านายคนเก่าตลอดไป และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดเจ็ด เต็ม สิบ คะแนน ถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กด Subscribe กับ JT Movie ท้ายที่สุดนี้ สวัสดีครับ